สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาธีมสีแดงเลย
เหตุงาน
มาทำงานครับ ทำงานเป็นอะไรนะครับเป็น พนักงาน
เป็นหมอค่ะ
เป็นหมอ หมอคือใส่ชุดแดง
แอดชายอิสระพี่ชาย
หมอกายภาพบำบัดไง
อืม
ใครอะที
อืม ครับผมก็เป็นหมอนะ
เจอกัน
ผมป่วยต้องการหมอ
หมอ
ผมก็หมอนะครับ
หมออะไร หมอดูเหรอ
หมอเอ้ย
หมอนี้ขี้เมา
เอ้า อันนี้อยู่ที่ไหนครับคุณ
เธอลืมเราแล้วเหรอ
หมออยู่ที่ไหนครับแต่ลุกมาขนาดนี้จำลำบากเลย
งั้นเรา เธอลืมเราแล้วเสียใจจังเลยอะเธอลืมเราแล้ว
ไม่ลืมไม่ลืมแต่ มัน พูดว่าไงดีอะเปลี่ยนลุกมาก็เปลี่ยนลุกมาจำมันก็เลยจำยากนิดนึง
ในฝัน
อันนี้อยู่ที่เกาหลีเหรอ
อยู่ประเทศจีน
อยู่ประเทศจีน ผมไปเจอตอนไหนวะ ใช่ผมหยอกหยอก
ตอนนั้นเรานั่ง ตอนนั้นเรานั่งดื่มเหล้าเพื่อนสี่คน ที่ลงไปเอาของกันเลยตอนดึกๆคนจีนสองคนคนไทยหนึ่งคน อ้วนพี่น้อง
คนจีนสองคนคนไทยหนึ่งคนด้วย
เอา
จำได้ยัง
เดี๋ยวเข้าไปดูโปรไฟล์แป๊บนึงนะ
ถึงต้องดูโปรไฟล์เลยบอก
ผมเคยเข้าไปดูอยู่
เข้าไปดูอ่ะเข้าไปดูเผื่อจำได้
เข้าไปดูน่าจะจำได้
อ๋อแล้วดูตอนนี้จำไม่ได้
จำได้
จำได้ตรงไหนก่อน
อ๋อ
โอ้
จำได้แล้ว
อ๋อจำได้ละอ๋อใคร
ใครวะ
ไลฟ์มาราธอนตะลุง
สาวบึงกาฬ ตอนนั้นใส่ แต่งตัวเรียบร้อย
ตรงไหนที่เรียบร้อยอ่ะ
โอ้ ทรงผมมันเพิ่งตื่นเนาะมันก็จะแบบนี้อะ อืม
ของเราใช่ไหม
ทรงผม ผมเนี่ย
เหรออ๋อนี่ไงผม
ครับ
รู้อยู่ว่ามันเป็นผม
อุ้ย สาวลั่น อันนี้กี่โมงแล้วประเทศจีน
ตอนนี้ 20:51
ครับ
สอนเจ้าชู้หน่อยจิ
เฮ็ดว่าเป็น
ชื่อไม่ ชื่อเล่นเราอ่ะชื่ออะไรไม่ได้เอาชื่อจริง
ครีม
ชื่อครีม
แมวดอง
วันนั้นนั่งดื่มกับเพื่อน
อืม ร้อง
ได้คุยกันไหมได้คุยกันไหม
เป็นพักหนึ่ง
ก็เพราะว่าดื่มอยู่ใช่ไหม ว่าแต่ได้กลับบ้านบ้างหรือเปล่า
แอดกอแก้วคนที่ยิ้มเก่งๆอักษรไม่เป็นเพราะพี่ไม่เคยทำ
กลับแล้ว
กลับไปแล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาเหรอ
กลับอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
ครับครับครับมากเลย
มาก
ถอดเลย มันอึดอัดเนี่ยมันหายใจไม่ออก เป็นห่วงเนี่ยเป็นห่วงเนี่ย
อืม อะไรอะไรหายใจไม่ออก
หน้าท้องหน้าท้อง
หน้าท้องโอเคโอเค ตอนนั้นใส่ชุดแดงเอ้ยไม่ใช่
ใส่เสื้อสายเดียว
เออแล้วก็นั่งอยู่กับ
ลุงจี
เพื่อน ด้วยใช่ไหม
กวนตีนด้วย
เออใช่กวนนิดนึง